เออรู้สึกพึงพอใจกับป้ายรถเมล์ที่มีอยู่ตอนนี้ไหมคะ
บางทีมันค่อนข้างที่จะสกปรกแล้วก็มีไม่ค่อยมีไฟเพียงพอครับพื้นที่น้อยไปครับถ้าดึกๆก็จะเปลี่ยวๆนิดนึงครับ
เคยเห็นแบบมีกล้องวงจรปิดบ้างไหมคะ
โอ้ตรงนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับกล้องวงจรปิด
โดนฝนสาดไหมคะ
ถ้ามันแรงอ่ะมันคุมไม่อยู่ค่ะ มันก็สาดเข้า
ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ครับค่อนข้างจะโดนฝนง่ายมากครับ
ที่ป้ายแถวเนี้ยค่ะ มันช่วยไหมคะ มีบอกไหมคะว่าต้องไปที่ไหนขึ้นรถคันอะไร
อ๋อถ้าอันนี้ไม่ค่อยมีบอกครับเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างแย่เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยจะไม่รู้ว่าข้อมูลนี้ต้องไปยังไงยังไงครับแต่ละป้าย
ทุกที่ในกรุงเทพอ่ะพี่อยากให้มันเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ดีคะ
มันมันควรจะเปลี่ยน
อยากให้เปลี่ยนนะรู้สึกว่าระบบขนส่งในปัจจุบันนี้มันยังแบบไม่เอื้อต่อทุกคนเท่าไหร่
ป้ายรถเมล์แบบไหนที่ประชาชนต้องการ
สามสี่นี่ชอบหนึ่งใช่ค่ะชอบหนึ่งค่ะ สะดวกสบายค่ะ
รายละเอียดครบ
สำหรับผมผมว่าห้าเพราะว่าห้ามันมีครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
ใช่ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะไม่มีเยอะขนาดนั้นนะครับผมแบบในในกรุงเทพตอนนี้
ผมก็ห้าครับเพราะผมคิดว่าแบบแบบแรกคือสำหรับผมที่แบบขึ้นรถเมล์คือผมต้องดูก่อนแล้วว่าต้องขึ้นคันสายไหนได้บ้างไหนได้บ้างครับมันก็เลยแบบถ้าแบบมีบอกนี้ก็คือดีสำหรับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าอะไรแต่ถ้าแบบคนใช้งานประจำก็คือจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วแบบอาจจะบังทางด้วยอะไรอย่างนี้
คิดว่าแบบห้าน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีเรื่องความปลอดภัยเข้ามาด้วย
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
มีครบทุกอย่างนะมันสามารถเราจะได้รู้ล่วงหน้าได้ว่ารถมันจะมาเวลาไหนแล้วก็มันก็มีความปลอดภัยด้วยเวลาเวลากลางคืนเงี้ยเวลามีเหตุมีอะไรพี่ก็ได้ตามตามเรื่องตามอะไรถูก
หลังจากที่ได้ไปสอบถามผู้คนเกี่ยวกับความต้องการเรื่องป้ายรถเมล์แล้ว พวกเราจึงตัดสินใจโทรไปถามหน่วยงานภาครัฐที่ดูแล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
เมย์ค่ะ
ป้ายรถเมล์ของกทมนะ ติดต่อที่หนึ่งห้าห้าห้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับศูนย์กทมหนึ่งห้าห้าห้า
สอบถามข้อมูลป้ายรถเมล์ค่ะ
ถ้าจะสอบถามต้องติดต่อที่สำนักการจราจรและขนส่งเลยนะครับศูนย์สองครับสามห้าสี่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
อันนี้ครับ
เอาเบอร์อื่นไหม
อ้าว
ศูนย์สองสามค่ะ
มิติ
รหัสมอเหรอรหัสมอ
คุณเราว่าเราเปลี่ยนไมค์มาลอง
เซลฟี่หรือเราสามารถ มึงให้เพื่อนถ่าย
วิศวกรรมครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลุงให้เบอร์นะ เพราะว่าเพราะว่าเป็นของคนละกองกับที่นี่ที่หนูโทรมา แต่ส่วนป้ายรถเมล์เป็นของสำนักงานระบบขนส่งเดี๋ยวลุงให้เบอร์
เบอร์แล้วโทรมาเจ็ดเบอร์แล้วบอกเขาให้เบอร์นี่มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะจะถามเกี่ยวกับเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับป้ายรถเมล์อะค่ะ
ตัวที่ได้รับการอนุมัติเนี่ยก็คือไอ้ป้ายโค้งๆที่เห็นเป็นสองเสาอ่ะ อันอันนั้นอ่ะมันเป็นป้ายที่ ได้รับการออกแบบมาจากกรมการขนส่งทางบกที่ได้รับการอนุมัติแล้ว ส่วนนะมันจะมีป้ายอีกแบบหนึ่งที่มันมีมีสายรถเมล์เยอะๆที่มันมีข้อมูล อันนั้นคือเป็นป้ายรูปแบบใหม่ที่กทมออกแบบมีมีรูปแบบหลักอยู่สองรูปแบบก็คือศาลารูปแบบอาชญาที่มันมีมี จอที่บอกแสดง เวลามาเนี่ย อันนี้ เราทางกทมเนี่ยให้สิทธิเอกชนเข้าดูเข้าไปดูแลจริงๆมันไม่ได้เป็นของกทม ส่วนของที่มีที่นั่งแปดที่อ่ะเก้าอี้สีเขียวๆไอ้ตัวนี้เป็นของกทมที่กทมดูแลเอง
เอ่อรูปแบบใหม่นี่จะคล้ายๆกับพวกเอกชนไหมคะที่มีจอแสดงผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเวลาที่มันขึ้นอ่ะอ่ามันเป็นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเอกชนอ่ะซื้อลิขสิทธิ์ซื้อซื้อสัญญาณ จี พี เอส อ่ะมาจากกรมกรมการขนส่งทางบก
เอกชนนี่คือเป็นเป็นรายเดียวกันไหมคะ
รายเดียวกันครับ
อยากรู้ว่าทำไมถึงให้สิทธิเอกชนในการมาช่วยครับทำไมรัฐบาลไม่เป็นคนจัดการทั้งหมด
ความสะดวกในการบำรุงรักษาและก็เรื่องโน้ตฮาวของเทคโนโลยี
เออเอกชนที่ที่ได้สิทธิ์ดูแลตอนนี้ค่ะคือใครเหรอคะ
มีบริษัทบริษัทนึงคือชื่อแพนบี เขาปรับปรุงศาลารูปแบบเอเชียให้ ส่วนเราก็ให้สิทธิ์เขา โฆษณา บริเวณบริเวณป้ายรถเมล์ ถ้าตัวศาลาศาลาการซ่อมแซมศาลาการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยจะมีหน่วยงานของกรุงเทพมหานครคือสำนักงานจราจรและขนส่ง ที่เป็นคนบำรุงรักษาและดูแล
ค่ะ
เริ่มแรกก็เราจะติดตั้งแค่ป้ายก่อนคือถ้ามันมีผู้คนใช้เยอะหรือมีพื้นที่ก่อสร้างที่มันเพียงพอเราก็ติดตั้งศาลาที่พักผู้โดยสารเพิ่มเติมถ้าเราจะสร้างศาลาที่พักผู้โดยสารเนี่ยเราหนึ่งเราก็ต้องดูพื้นที่อันนั้นเราก็จะพิจารณาถึงภาพรวมต่างๆว่ามันเหมาะสมที่จะสร้างหรือเปล่า สองทำไมถึงมีไอ้ป้ายรูปแบบใหม่รูปแบบเก่าตัวนี้เบื้องต้นรูปป้ายรูปแบบใหม่ที่ที่มีเนี่ยมีอยู่ประมาณห้าร้อยป้ายเป็นการนำร่อง พื้นที่สาธารณะ สร้างได้แต่ต้องมาขออนุญาตจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายโดยมี สำนักการจราจรและขนส่งเนี่ยคนควบคุมในการกำหนดรูปแบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับผู้ว่าอนุมัติลงมา เราก็จะถึงเราก็จะตรวจแบบดูความแข็งแรงเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆไหม เรื่องความปลอดภัยคือถ้าเราสร้างศาลาความปลอดภัยเราก็ ถ้าจุดนั้นมันมีศาลาเราก็จะเพิ่มแสงสว่างเข้าไปอยู่แล้ว ตอนนี้เรามีโครงการที่จะให้สิทธิเอกชนเพิ่ม แต่ก็อยู่ระหว่างการเสนอ กรุงเทพมหานครที่จะจะทำเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่ใช่เวลาใกล้เพราะว่าหนึ่งงบประมาณกรุงเทพมหานครไม่ได้มีงบประมาณ support สองบุคลากรเรามีจำกัด
ก็ประประมาณนี้แล้วกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้ายรถเมล์จากรัฐอาจไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของผู้ใช้รถเมล์เท่ากับเอกชน เนื่องจากข้อจำกัดหลายๆอย่าง เช่น งบประมาณ และบุคลากร ทำให้รูปแบบป้ายรถเมล์ไม่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานเท่าเอกชนที่รับไปทำ อย่างป้ายรถเมล์อัจฉริยะหลายๆแห่ง ที่มีให้ใช้งานในย่านสำคัญ ซึ่งทั้งหมดถูกสร้างมาจากเอกชนรายเดียว